โอ้โห สุดยอด
มันสวยอะแล้วพอดีน้ำจังหวะน้ำมันเยอะด้วยแล้วมันก็ฟุ้งสวย
เออ เออ
แล้วก็อยู่บนเขาสูง มีละอองน้ำฟุ้งมาตลอดเวลา
อืม เออ
ทำให้มันชุ่มชื้นมาก
อืม
สวยมากไม่เคยยังไม่เคยมาค่ะ
มีคนบ้าลงไปหนึ่งคน
วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดลำปาง เพื่อจะไปงานแต่งงาน แต่เมื่อมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรก็มีป้ายน้ำตกคลองลาน เราก็คุยกันว่าขอแวะที่นี่ก่อนเนาะ เราก็เริ่มเดินทางผจญภัยกันเลยครับ การเดินทางก็มีความสุขดีครับ สบายสบาย เส้นทางก็ไม่โหดไม่อะไรครับ เส้นทางก็เดินทางง่ายครับ ผ่านหมู่บ้านคนผ่านทุ่งนาผ่านขุนเขา เย็นสบายดีครับ เมื่อมาถึงอุทยานแห่งชาติคลองลาน เราก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อน
ขับรถเข้าไปได้เลย
จอดเนี้ย
ขับรถเข้าไปได้ใช่ไหม ผู้สูงห้าค่ะ รถยนต์หนึ่งคันค่ะ ไม่มีค่ะ59ได้ไหม ค่ะ ขับรถเข้าไปได้เลยเนาะ ขับรถเข้าไปได้เลยเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
ได้แล้วเหรอ
ได้ใช่สามารถขับรถเข้าไปได้เลยขอบคุณนะคะ ไป
หลังจากซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็ จะต้องขับรถต่อไปครับ เข้าไปเที่ยวน้ำตกครับ ก็จะเจอจุดตรวจก่อนนะครับที่นี่ หลังจากซื้อตั๋วแล้ว
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สัตว์เลี้ยงไหมครับ
ไม่มีครับ
มาเที่ยวมาพักครับ มาเที่ยวนะครับออกมาเที่ยวนะครับ
มาเที่ยว
เชิญครับผม
ไกลไหมครับเนี่ย
1 กิโลครับ
1 กิโลนะ เมื่อผ่านจุดตรวจก็จะขับรถขึ้นเขานิดๆครับไม่เยอะครับก็ถือว่ามีการผจญภัยหน่อยๆแล้วกัน สองข้างทางก็เป็นป่าเขียวชุมครับ
น้ำที่แรง
ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นลำธารซึ่งไหลมาจากน้ำตกคลองลาน
ที่มาเดือน
ก็จะสังเกตเห็นว่ามีน้ำไหลมาเยอะแยะแสดงว่าฝนนี่ก็ตกตลอดเวลาอยู่เหมือนกัน
มาเดือนตุลา ก็ ยังเยอะอยู่แล้ว ก็จะมาเห็น เนี่ย
แล้วก็มีลานกางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวด้วย ถ้าใครอยากมาพักที่นี่ก็ พาเต็นท์มาได้ครับ ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้เลย
คนก็มากางเต็นท์เยอะ
ที่กางเต็นท์ก็ดูดี อยู่ริมน้ำได้เลย บรรยากาศชิลมากเลย สุดท้ายเราก็มาถึงลานจอดรถที่จะเดินทางไปเที่ยวน้ำตกกัน
โอ้นู่น
แล้ว
มาลงมา
เดินต่อเดินต่อใช่ไหม ไหน
นู่นแหละ สูงสูงนู่นแหละ
เมื่อเราจอดรถแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ารถนักท่องเที่ยวก็เยอะครับ มีทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถปิกอัพ ก็สะดวกดีทางขึ้นมาก็ถือว่าง่ายๆ ใครที่ชอบผจญภัยแบบไหนก็มาได้เลย
ไหน ทางเข้าน้ำตกคลองลาน
มา เดินต่อเดินไปชมน้ำตก
ไป หาไปเลย
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ นี่เพิ่งจะเริ่มลงไปนะครับ ก็เริ่มมีเสียงน้ำตกดังขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้ยจูงมือกันเดินซะด้วย
ไม่น้ำขุ่นเนาะเพราะว่าหน้าน้ำแบบฝนตกอ่ะ น้ำมันจะขุ่น
แต่ยังเยอะอยู่นะน้ำอ่ะ
นั่นแหละเยอะดิพ่อยังบอกว่าน้ำเยอะ
น้ำเยอะน้ำเยอะ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
อัน
ผักกาดหินคลองลาน
อัน
ไหนคือผักกาดหิน
อันผักกาดหินคลองลานเนี่ยมันเป็นพันไม้สกุลใหม่นะครับ
เอา
แล้วก็เป็นพืชเฉพาะถิ่นถามว่ารู้ไหมไม่รู้อ่านล้วนๆ
ไหนไปตามหากัน
ให้ดูอะไรเมื่อกี้
ไม่ไปตามหา
ผักกาดหินอันไหน
ไม่ ผักกาดหินคลองลานคืออันไหนก็ไม่รู้ด้วย
ไปตามหา
อ๋อ ไป
ดูป้ายแล้วสวย
เราก็ไปตามดูดิ
นี่ไหมอ่ะ
นี่
ใหญ่
นี่ตอนนี้ก็เป็นยังไงครับเนี่ย ขึ้นลำบากลงลำบากหรือว่าไง อ๋อก็มาจุดชมวิวทิวทัศน์ครับมีคนลืมร่มไว้ด้วยเนี่ย
ฮึบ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 
โอ้ยกนกนารีเต็มเลย
กนกนารีแสดงว่าเป็นต้นไม้ตัวเมียผู้หญิง
เป็นพืชในที่ชื้นเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง
โอ้โหสวยอยู่นะเนี่ย
ใหญ่มาก
สวย
เออ
สวยน้ำ
น้ำเยอะมาก
มนต์มาสองทีแล้วเนี่ย
เนาะ เออ
เป็นแบบนี้ไหมล่ะ
แค่ได้ยินก็
เมื่อ30 ปีที่แล้วเป็นแบบนี้ไหมล่ะ
โอ้30 ปีที่แล้วเลยเหรอ
เออ
อย่างนี้แหละ
โอ้ย
แต่ไม่ใหญ่เท่านี้ไม่ใหญ่เท่านี้ครั้งนี้ใหญ่สุดละ
น้ำเยอะ
ยิ่งใหญ่มาก
น้ำเยอะ
สวยนะตรงนี้นะ
จุดนี้เป็นอีกจุดสำคัญของน้ำตกคลองลาน คือจุดชมวิวทิวทัศน์ ซึ่งจะสามารถมองเห็นน้ำตกคลองลานที่ยิ่งใหญ่ตระการตา มีความสูงไหลตกลงมาจากหน้าผาอย่างชัดเจน ซึ่งน้ำตกคลองลานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
ยิ่งใหญ่สวยงามมาก
และเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยงามตระการตาที่สุดของจังหวัดกำแพงเพชรเลยทีเดียวครับ แหล่งกำเนิดของน้ำตกคลองลานนั้น เกิดจากเทือกเขาขุนคลองลาน ซึ่งมียอดเขาสูงถึงประมาณ 1,439 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาถนนธงชัยที่เรารู้จักกันดีครับ
ใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
ความยิ่งใหญ่ของน้ำตกคลองลานนั้น เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ไหลลงมาจากหน้าผาหินกว้าง สูงประมาณ 95 ถึง 100 เมตร และกว้างประมาณ 40 เมตร ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฤดูฝน จะสังเกตว่ายังมีน้ำมากที่ไหลลงมาจากหน้าผาและเสียงดังกระหึ่มไปทั่วขุนเขาเลยครับ
เดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลย ที่นี่จะมีแหล่งพืชพันธุ์ไม้เนี่ยที่เยอะแยะมากเลย เป็นพวกมอสพวกเฟิร์นอะไรพวกอย่างเงี้ย
ที่น้ำตกคลองลานแห่งนี้นะครับ บริเวณน้ำตกคลองลานนั้นนะ เป็นพื้นที่ชุ่มชื้นที่มีระบบนิเวศเฉพาะตัวของมันจริงๆ จะทำให้เป็นแหล่งอาศัยของพืชที่ชอบความชุ่มชื้นสูงและร่มรำไร โดยเฉพาะพวกมอสกับพวกเฟิร์นนี่แหละครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สร้างความเขียวขจีและบรรยากาศเย็นสบาย
ต้นอะไรต้นอะไร ฮะ สถานการณ์น้ำเป็นยังไง
อันตราย
ชี้หน่อยสถานการณ์น้ำ
อันตราย
สถานการณ์น้ำอันตรายน้ำมาก
อันตราย น้ำเยอะมาก ห้ามลงเล่นเด็ดขาด โอ้จุดนี้สวยเลย
โพสท่าเดียวโพสดูภาพ
ได้ท่าไหนก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ฝนนะเนี่ย
เขาบอกว่าวันเดียวเที่ยวได้3 แห่ง
เมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ที่เป็นลานกลางเต็นท์ไง
สวนหมาก นี่ไงที่เราก่อนที่เราขึ้นมาใช่ป่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นน้ำตกเหมือนกัน
ดูอะไร
เฟิร์นก้านดำ
อันนี้เฟิร์นก้านดำอ้อบอกเขาขายแพงมากเลยราคาแพง
เนี่ย ถ้าในจตุจักรจะขายแพงมาก
ที่นี่พวกเฟิร์นพวกมอสมันจะเยอะมาก
ใช่
เพราะว่ามัน
ใช่
จำได้เพราะ
ชุ่มชื้นไง
ถัดไปอีกหน่อยเราจะเจอสอนรามแล้ว
ว่า โอ้ย สอนรามอ๋อมอสกับสอนราม
ส่วนใหญ่เป็นเฟิร์นสีตุ๊กแก
โอ้โหลมแรง ลมแรงมาก
เมื่อเดินทางเข้ามาใกล้ๆบริเวณหน้าน้ำตก สิ่งที่สังเกตได้ก็คือ ลมจะแรงมากๆ
ลมแรงมากเลยนะเนี่ย
แล้วก็ เสียงจะดังกระหึ่มไปทั่วขุนเขาและอีกอย่างหนึ่งก็คือละอองน้ำจะล่องลอยมาปะทะกับตัวเราจนเปียก
เป็นเฟิร์นพวกนี้กินได้
แล้วก็ชุ่มฉ่ำไปเลยทีเดียวแหละครับ
สุดยอด
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ดูสิครับ บอกให้เข้าไปยังไม่กล้าไปครับ มีคนนำแล้วครับหนึ่งคน
โอ้โห นู่นก็ไปกันถึงนู่นเลยนะ
ทางที่จะเดินไปหน้าน้ำตกก็ไม่ยากครับ เขาจะทำสะพานไว้ให้อย่างดีไม่ต้องห่วงครับ แต่ ควรจะเตรียมชุดมาหลายๆชุดนะครับ
โอ้
เพราะว่าเปียกครับแน่นอน
แรงมาก แรงมาก ไม่เคยมาเที่ยวน้ำตกแบบใกล้ชิดขนาดนี้เลย ถ่ายได้เลย
โอ้ ดีอ่ะเขาทำทางให้ดู เขาทำทางให้ดู
ไหน สมัยก่อนไม่มีทางนี้ยังไม่เคยมี ไม่มีเพิ่งมีโอ้โน่นโน่นโอ้โหยิ่งใกล้ยิ่ง
ยิ่งใกล้ยิ่งสวยและก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
โว้ โว้
สังเกตดูนักท่องเที่ยวครับ ก็จะเปียกกันอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้กล้องของผมก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับ ฝ้าเริ่มจับหน้าเลนส์แล้วก็
แรงมาก
เสียงก็เริ่มหายด้วย แต่จะถ่ายต่อไปเรื่อยๆอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้เห็นข้างหน้านี้
ใกล้ชิดสุดแล้วทีนี้ รอดตาย
สวยนะโอ้โหตรงนี้ใหญ่มากเลย เดี๋ยว จะไปยืนตรงนั้นอะไรถ่ายมั่งดิ
เอาเลยกล้าเปล่า
กล้าดิครับ
ที่น้ำตกคลองลานแห่งนี้ จะเกิดปรากฏการณ์อยู่ปรากฏการณ์หนึ่ง เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ม่านน้ำฝนครับ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันครับ ปรากฏการณ์ม่านน้ำฝนไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากฝนตกจริงๆ แต่เป็นชื่อที่ใช้อธิบายลักษณะความสวยงามและยิ่งใหญ่ของตัวน้ำตกเอง โดยเฉพาะเวลาที่มีปริมาณน้ำมากๆครับ ลักษณะของม่านน้ำฝนนะครับ จะต้องประกอบกันด้วย 4-5 อย่างดังนี้นะครับ 1นะครับ ปริมาณน้ำต้องมีจำนวนมหาศาลครับ อันที่2นะครับ สายน้ำที่แผ่กว้างใหญ่นะครับ เมื่อตกลงมาจากหน้าผาสูง จะมีความแรง และแผ่กว้างออกไปทั่วหน้าผา 3. ละอองน้ำจะฟุ้งกระจาย เมื่อสายน้ำจำนวนมหาศาลตกกระทบกับเบื้องล่าง จะเกิดการแตกตัวเป็นละอองน้ำละเอียด จำนวนมากฟุ้งกระจายไปทั่วหุบเขาเลยทีเดียว แล้วก็อันที่ 4 ละอองน้ำที่ฟุ้งกระจายและพัดปลิวคลุ้งไปตามแรงลมนี้เอง ที่ทำให้ คนใกล้น้ำตกในระยะที่เหมาะสมจะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ท่ามกลางม่านฝน หรือละอองฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างชุ่มฉ่ำและเย็นสบาย อันที่ 5 นะครับ ความยิ่งใหญ่อลังการ ภาพรวมของสายน้ำที่ไหลเชี่ยว และละอองน้ำที่ปกคลุมทำให้ทัศนียภาพดูยิ่งใหญ่ตระการตาและถูกเรียกว่าม่านสายธารหรือม่านน้ำฝนนั่นเอง ก็ประมาณว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์ที่เหมาะสมกันจริงๆครับ ทั้งปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาและความสูง และก็แรงลมก็ช่วยพัดกระจายออกไปทำให้เกิดม่านน้ำฝนขึ้น คนที่จะมองเห็นต้องไปอยู่ในจุดที่สามารถเห็นได้ด้วยครับ
มีคนบ้าลงไปหนึ่งคน ถ่ายให้มันหน่อยถ่ายให้มันหน่อย ฟอร์มอย่าไปอันตราย อันตราย กลับแล้วนะบ๊ายบายน้ำตกคลองลาน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คราวนี้คราวที่3แล้ว นี่ตรงนี้จะมีคนมาเล่นน้ำได้ อ๋อมีเด็กเล่นน้ำด้วย สนุกไหม ยิ้มหน่อยดิ
ตื่นตาตื่นใจน้ำตกใหญ่ สูงมากเลยไม่เคยเห็นน้ำตกใกล้ๆอย่างนี้ด้วย
ใหญ่มากเนาะแรง
ใหญ่มากใหญ่มากเลยแล้วก็อยู่บนเขาสูงมีละอองน้ำฟุ้งมาตลอดเวลา
อืม เออ
ทำให้มันชุ่มชื้นมาก
อืม
สวยมากไม่เคยยังไม่เคยมา วันนี้อากาศมันแบบว่าครึ้มๆไงถ้ามาแดดๆน่าจะสวยกว่านี้เลย มันมีทางเดินสะดวกมากสวยด้วย เขาทำทางเดินให้สะดวก แล้วก็สามารถชมน้ำตกได้ใกล้ๆเลย
แต่ระวังลื่นหน่อยนะ
ระวังมื่น
ลื่น
มื่นระวังมื่น
ระวังลื่นควรจะหารองเท้าที่มีพื้นดีๆหน่อยเพราะว่า มันชุ่มฉ่ำตลอดแล้วทีนี้ก็
แต่มันก็ค่อนข้างจะ
แต่กระทางเขาก็ทำดีด้วยแหละแต่ว่าเราก็ต้อง
ทำดี
save ตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย
เป็นหินน่ะเป็นแบบกึ่งหินกึ่งปูนก็
เออ
เดินสะดวกมาก
นี่ทำไมเปียกขนาดนี้อ่ะ ฮะ
ลมแรง
ลมแรงละออง
ละอองน้ำละอองน้ำ
ลุยไปข้างล่างเลยมีอยู่คนเดียวที่บ้าเข้าไปใช่ไหม
ไม่ได้ลุยไปใครเขาก็ลงไปถ่ายกันดูใน
เหรอ
TikTok คนก็ถ่ายกันเพียบเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ทำตามเขา
อ๋อ
พอดีไม่เห็นป้ายเดี๋ยว
วันนี้ไม่
เออ
ผิดอีกเดี๋ยวก็ผิดอีก
<laughs> เป็นไงพอมาที่นี่น้ำตกคลองลานแล้วมันรู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงอะลงจากรถมาเราได้ยินเสียงแล้วก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของน้ำตกไม่
อืมแล้วพอไปได้เห็นแบบ
เพราะเป็นอย่างนี้ก็สวยงามยิ่งใหญ่จริงๆมันเป็นน้ำตก ถึงมันจะมีชั้นเดียวแต่มันดูแบบมันอลังการจริงๆเดินเข้าไปข้างในพวกมึงก็จะเห็นอีกมุมนึงมันก็สวย
อืมยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้
มันสวยอะแล้วพอดีน้ำจังหวะน้ำมันเยอะด้วยแล้วมันก็พุ่งสวย
เออ เออ